นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ กุสนาฬิชาดก ณ บ้านมหาเศรษฐีนามอนาถบิณฑิกะได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น เมื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้คบหากับมิตรผู้ที่ฐานะต่ำต้อยกว่า และได้แต่งตั้งให้บุรุษผู้นั้นเป็นผู้ดูแลสมบัติทั้งหมดของตน เหล่าบรรดาญาติพวกพ้องของท่านอนาถบิณฑิกะต่างแสดงความไม่พอใจ และขอให้ท่านเศรษฐีเลิกคบหากับมิตรผู้นั้น
ท่านเศรษฐี เชื่อฉันเถอะ อย่าคบกับบุคคลผู้นี้เลย
เราไม่เข้าใจว่าท่านทนคบกับคนที่ต่ำต้อยกว่าได้เช่นไร
ท่านเศรษฐีดูเอาเถอะ คนผู้นี้ไม่ทัดเทียมกับท่านเลย ทั้งชาติ โคตรทรัพย์และธัญชาติ
ธรรมดาความสนิทสนมกับฉันมิตรกับคนที่ต่ำกว่าก็ดี คนที่เสมอกันก็ดี คนที่สูงกว่าก็ดี ควรกระทำทั้งนั้น พวกท่านหยุดพูดเถิด เราได้ตัดสินใจแล้ว
ในครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร เมื่อพึงทราบเรื่องที่เกิดขึ้น พระองค์จึงตรัสกับเหล่าญาติเศรษฐีว่า ดูก่อนคฤหบดี ธรรมดามิตรเสมอด้วยตนก็ดี ต่ำกว่าตนก็ดี ยิ่งกว่าตนก็ดี ควรคบไว้ เหตุว่ามิตรเหล่านั้น แม้ทั้งหมดย่อมช่วยแบ่งเบาภาระที่มาถึงตนได้ทั้งนั้น บัดนี้ท่านอาศัยมิตรผู้ชี้ขาดการงานของตนจึงเป็นเจ้าของขุมทรัพย์ได้สืบไป อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้กราบทูลอาราธนา องค์พระศาสดาจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี ในอุทยานของพระราชามีต้นรุจมงคลอาศัยมงคลศิลา มีลำต้นตั้งตรงแผ่กิ่งก้านสาขาสวยงามได้รับการยกย่องจากราชสำนักเรียกกันว่าต้นสมุขกะ หรือต้นไม้พูดได้เพราะมีเทวดาสิงอยู่ เทวราชผู้มีศักดิ์ใหญ่ตนหนึ่งบังเกิดที่ต้นไม้นั้น บริเวณข้างๆต้นไม้มงคลมีกอหญ้าที่มีรุกขเทวดาอาศัยอยู่ด้วย รุจจาเทวดาเทวราชผู้มีศักดิ์ที่อาศัยอยู่ในต้นไม้มงคลและกุสนาลิเทวดารุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ในกอหญ้าคบหาเป็นมิตรสหายโดยไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ที่ต่างกันแม้แต่น้อย
วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะท่าน
อืม ใช่ อากาศดีอย่างเนี้ยน่าจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะท่านว่าไหม
<laughs> เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่ก็อยากให้เป็นดังที่ท่านว่า
ครั้งนั้นพระราชาเสด็จประทับอยู่ในปราสาทเสาเดียวเสาของปราสาทนั้นหวั่นไหวพวกราชบุรุษพากันกราบทูลความหวั่นไหวของเสานั้นแด่พระราชา
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมปราสาทของเรามันถึงได้สั่นไหวเช่นนี้โอ้ย
ขอเดชะเป็นเพราะเสาปราสาทนั้นผุกร่อนสั่นไหวจึงทำให้ปราสาทไหวตามพะยะค่ะ
พวกเจ้ามัวทำอะไรกันอยู่รู้ว่าเสาผุก็หาเสาใหม่มาเปลี่ยนสิไม่ไหวเลยปล่อยให้ปราสาทไหวอยู่ได้
พะยะค่ะ เมื่อรู้ว่าปราสาทสั่นไหวเหตุเป็นเพราะเสาผุกร่อนพระราชาจึงรับสั่งให้ทหารรีบหาเสาใหม่มาเปลี่ยนในเร็ววัน เหล่าทหารต่างก็เร่งหาต้นไม้ต้นใหม่มาใช้แทนเสาต้นเก่ากันจ้าละวัน ในที่สุดก็พบต้นไม้ที่เหมาะสม เฮ้ยพวกเราช่วยกันเร่งมือหาหน่อยเว้ยเอาต้นไม้ต้นไหนดีเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเอาต้นไม้ต้นนั้นสิต้นใหญ่เชียวน่าจะแข็งแรงดีนะพี่เนี่ย
ดีแต่ไอ้ต้นไม้ต้นนี้มันต้นไม้มงคลต้นสมุขกะต้องเรียนพระราชาก่อนจะตัดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ก็ดีนะสิพรุ่งนี้เราค่อยมากันใหม่แล้วกันนะ พบแล้วพะยะค่ะต้นไม้ที่เหมาะสำหรับทำเสาปราสาท
ว่ายังไงนะพวกเจ้าเห็นแล้วเหรอ
พะยะค่ะ
พวกข้าพระองค์พากันเข้าสู่พระอุทยานในพระอุทยานนั้นเล่าเว้นต้นมงคลพฤกษ์แล้วก็ไม่เห็นต้นอื่นๆเนื่องจากเป็นมงคลพฤกษ์พวกข้าพระองค์จึงไม่กล้าตัดต้นไม้นั้นพระเจ้าค่ะ
พวกเจ้าจงพากันไปตัดเถิดจะได้ทำปราสาทให้มั่นคงเราจะตั้งต้นอื่นเป็นมงคลพฤกษ์แทน
พะยะค่ะ
หลังจากรับคำสั่งจากพระราชาแล้ว พวกช่างไม้และทหารจึงพากันถือเครื่องพลีกรรมไปสู่อุทยาน วันนี้พวกเรามากระทำพลีกรรมแก่ต้นไม้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาตัด
ดีเลยวันเนี้ยเดินไปเดินมาล้าไปหมดแล้วนะเนี่ยปะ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 กลับกันก่อนดีกว่าพวกเราพรุ่งนี้ค่อยทำงานกันต่อนะ
เมื่อรุจาเทวดารู้ว่าต้นไม้มงคลที่อาศัยอยู่จะถูกตัดพรุ่งนี้ก็เศร้าโศกเสียใจ
พวกทหารจะมาตัดต้นไม้แล้วทีนี้เราจะเอาต้นไม้ที่ไหนสถิตละทีเนี้ย
หมู่รุกขเทวดาที่รู้จักมักคุ้นของเทวดานั้นพากันไต่ถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นครั้นได้ฟังแล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้
เรามองไม่เห็นหนทางที่จะช่วยท่านได้จริงๆ
นั่นน่ะสิ ในอุทยานเนี่ยก็มีไม้ใหญ่อยู่แค่ต้นนี้ต้นเดียว
กุสนาลิเทวดาเมื่อรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นก็เข้ามาปลอบใจและคิดหาวิธีแก้ไข
ช่างเถิดอย่ามัวเสียใจเลยเราจะไม่ให้คนตัดต้นไม้นั้นพรุ่งนี้เวลาพวกช่างมาพวกท่านคอยดูเถอะเราจะจัดการแก้ไขปัญหานี้เอง
รุ่งเช้าทหารและนายช่างก็ถือเครื่องมือและพากันเดินเข้ามาในอุทยานเตรียมตัวที่จะตัดต้นไม้มงคล แหมเช้านี้อากาศดีจริงๆเว้ย ทำงานกันเถอะพวกเรารีบตัดไปจะได้รีบไปซ่อมเสาที่ปราสาท
เช้าเช้าอย่างนี้แรงกำลังดีเลยละพี่เอ้าลุยเลยพวกเราโอ้หุยเลยหุยเอ้า
ทำยังไงดีล่ะท่าน พวกทหารเข้ามาตัดไม้กันแล้ว
ท่านอย่าวิตกกังวลไปเลยเดี๋ยวเราจัดการเอง
เมื่อทหารกับนายช่างเดินเข้ามาใกล้ต้นไม้กุสนาลิเทวดาจึงแปลงกายเป็นกิ้งก่าวิ่งนำหน้าพวกช่างไม้เข้าไปสู่โคนของมงคลพฤกษ์ กุสนาลิเทวดารุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ในกอหญ้าเมื่อแปลงร่างเป็นกิ้งก่าแล้วก็วิ่งเข้าไปสู่โคนของมงคลพฤกษ์กระทำประหนึ่งต้นไม้นั้นเป็นโพรง ฮ่าต้นไม้นี่เป็นโพรงแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมเมื่อวานเจ้าไม่ตรวจให้ดีๆเสียเวลามิเนี่ยเฮ้ย
ว้ายแย่เลยเอาต้นนี้ไปทำเป็นเสาปราสาทต้องล่มแน่ๆเลยงานเนี่ยโดนด่าอีกแล้วเราโอ้ย
เจ้านี่ทำงานไม่ได้เรื่องเลยไปเลยไปรีบไปหาต้นไม้ที่อื่นเลยในอุทยานไม่มีเจ้าก็ต้องออกไปหาที่ป่าโน่นนะไปเลย
โอ้ยเหนื่อยอีกแล้วละตูเฮ้ย
แผนที่กุสนาลิเทวดาวางไว้ประสบผลสำเร็จทหารและช่างไม้เลิกล้มความคิดที่จะตัดต้นไม้มงคล เหล่ารุกขเทวดาในอุทยานต่างแสดงความดีใจกับรุจาเทวดาจึงได้จัดการประชุมกลุ่มรุกขเทวดาขึ้นเพื่อแสดงความดีใจกับรุจาเทวดาที่ไม่ต้องเสียต้นไม้มงคลแหล่งอาศัย
เราได้วิมานของเรากลับคืนมาแล้วดูก่อนเทพยเจ้าผู้เจริญทั้งหลายชาวเราถึงจะเป็นเทวดามเหสักก็มิรู้อุบายนี้เพราะปัญญาทึบส่วนเทวดากุสนาลิได้กระทำให้เราเป็นเจ้าของวิมานได้เพราะญาณสมบัติของตน ข้าพเจ้าเป็นเทวดาเกิดที่ไม้รุจาและเทวดาเกิดที่กอหญ้าคามีศักดิ์น้อยข้าพเจ้าแม้จะมีศักดามากก็ไม่อาจบำบัดทุกข์ที่เกิดแก่ตนได้เพราะเป็นคนเขลาไม่ฉลาดในอุบายแต่ได้อาศัยเทวดาผู้นี้แม้จะมีศักดาน้อยก็เป็นบัณฑิตจึงพ้นจากทุกข์ได้ฉะนั้นแม้คนอื่นๆประสงค์จะพ้นทุกข์ก็ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงความเสมอกันและความวิเศษกว่ากันพึงคบมิตรทั้งต่ำทั้งประณีต
รุจาเทวดาแสดงธรรมแก่หมู่เทวดาด้วยคาถานี้ดำรงอยู่ชั่วอายุขัยแล้วไปตามยถากรรมพร้อมกับกุสนาลิเทวดา รุจาเทวดาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ส่วนกุสนาลิเทวดาเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า